เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับที่ร่างกายเราขณะหลับเนี่ยต้องพักผ่อนได้อย่างเต็ม 100%อย่าลืมนะครับว่าการนอนหลับเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีอันดับต้นๆเลยนะครับของร่างกาย ถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยจะสามารถ take oxygen นะครับได้ตลอดทั้งคืนหรือว่ามีอาการหยุดหายใจหรือเปล่า สวัสดีครับผมกันนะครับกันกันตวิวงศ์นะครับอายุ 28 ปีนะครับตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ ตัวของผมเองนะครับใช้เครื่องมือเป็นเครื่อง ASA นะครับตัวนี้จะช่วยในการครอบฟันปากนะครับช่วยเปิดช่องกรามให้มีช่องทางเดินหายใจเนี่ยที่มันกว้างมากขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บเพราะว่าเขาจะให้ใส่ก่อน แล้วก็จะปรับแก้ไขณตรงนั้นเลยนะครับเพื่อให้เราใส่แล้วก็รู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่กันใส่นะครับสีฟ้าแบบนี้เลย นะครับจะใส่ข้างบนหรือข้างล่างนะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับหรือว่ารักษาสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับอย่าลืมนะครับว่าการนอนหลับเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีอันดับต้นๆเลยนะครับของร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรตรวจสอบนะครับทั้งตอนตื่นและตอนนอนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าตอนนอนเนี่ยเรามีการพักผ่อนที่เต็มที่ 100%หรือเปล่าเนี่ยแนะนำให้ทำ sleep test นะครับกับ VitalSleep Clinic นะครับถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยจะสามารถ take oxygen นะครับได้ตลอดทั้งคืนหรือว่ามีอาการหยุดหายใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับควรเช็คไว้ให้ดีก่อนนะครับอย่างของกันเองเนี่ยออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับ6วันต่อสัปดาห์ cardio ก็เยอะมากเลยด้วยน้ำหนักของกล้ามเนื้อที่มันมากขึ้นนะครับทำให้ต้องการออกซิเจนที่มันมากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับที่ร่างกายเราขณะหลับเนี่ยต้องพักผ่อนได้อย่างเต็ม 100% ทีนี้ทำงานไวมากเลยนะครับพนักงานที่ตอบทางผ่านแชทนะครับ active มากเลยคือถามกลางคืนดึกๆแค่ไหนก็ตอบนะครับแล้วก็พยายามนัดวันเวลาแล้วก็ fix วันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการตามด้วยตลอดเวลาสะดวกยืนยันการจองแล้วก็พอมาถึงแล้วเนี่ยมีการบริการอย่างดีครับอธิบายขั้นตอนเบื้องต้นนะครับแล้วก็หลังทำเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการบริการดูแลหลังการทำด้วยนะครับที่กันเลือกที่ VitalSleep Clinic นะครับเพราะว่าที่เนี่ยมีวิธีการรักษาที่หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับกับการทำ sleep test นะครับเขามาถึงบ้านเลยแล้วก็จะมีการโทรนัดก่อน 1 ชั่วโมงก่อนถึงที่ห้องนะครับแล้วก็มาถึงก็จัดอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็นอนตื่นเช้าขึ้นมานะครับแค่ถอดอุปกรณ์วางใส่ถุงแล้วก็จะมีพนักงานกลับมารับนะครับเราสามารถทำได้หลายขั้นตอนมากๆเลยมีหลาย step มากๆเลยทั้งการผ่าตัดการทำเครื่องมือครอบฟันนะครับหรือว่าการทำกายภาพบำบัดนะครับที่นี่ถือว่าครบวงจรเลยครับ